จะให้โปรตีน Pro Plant พรีเมียมซองนี้กับทุกคน ย้ำนะครับว่าทุกคนเพียงแค่คุณรับคำท้าผมในกิจกรรม เซเว่น Day Challenge ดูแลสุขภาพด้วย Plant Based เจ็ด วันเพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆแค่ สาม ข้อเท่านั้นเองครับ ข้อที่หนึ่ง create เมนูอาหาร plant-based ที่คุณทำนะครับ ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอขั้นตอนการทำหรือว่าถ่ายภาพอาหาร plant-based ที่คุณทาน โดยต้องทำต่อเนื่องอย่างน้อย เจ็ด วัน เจ็ด เมนูนะครับ สอง โพสต์ลงช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี และเปิดช่องทางเป็นสาธารณะ พร้อมติด แฮชแท็ก PlantBasedChallenge แล้วก็ Nfinite by Legacy สาม รวบรวมหลักฐานและส่งมาทาง Messenger ของทางเพจ Nfinite by Legacy ภายในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ระยะเวลาทำกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และจะประกาศผลผู้โชคดีผ่านทางเพจ Nfinite by Legacy ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พิเศษ ยี่สิบ ท่านแรกที่ส่งหลักฐานมาถูกต้องตามกติกา นอกจากจะได้รับ Pro Plant แล้ว ยังได้รับแก้ว shaker Pro Plant ไปอีกนะครับผม ถ้าคุณทำมาถูกต้องล้านคน ผมก็ให้ล้านห่อฮะกล้าหรือเปล่าครับ ผมกล้าแจกแล้วคุณกล้าทำหรือเปล่า อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ถูกต้องด้วยนะครับ